สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้ เรามาอยู่กับ
Only cowards flee their fate.
เกม League of Legends ปิง 196 โอ้โห เยอะไปไหนวะ
I'm on borrowed time.
เล่น Varus นะ Varus ตัวใหม่ skin ใหม่ ฝั่งผมมีซินเจา ยาสุโอะ Lulu มาสเตอร์ยีแล้วก็ Varus ซึ่งผมเล่น Varus แล้วก็อีกฝั่งมีเอสเรียว มีทวิตเฟส ทินทาเมีย แข้งแพง ยาสุโอะ
I am forsaken.
ต่างคนต่างมีฟาร์มนะฮะ แต่เหมือนยาสุโอะจะมีปัญหา ไม่ใช่ยาสุโอะ ไอ ซินเจา
My purpose is clear.
ซินเจา ชาวจีน
The key to immortality.
กระตุกนะเนี่ย ปิง 140 กว่า
Bloodshed carries a price. You wish to learn the hard way, I see. The goggles, just for reading. I do what I must.
The key to immortality.
Not dying.
ตก กินดิ
Beware the man with nothing to lose.
ไปนะฮะ ลาดคลิปกันดีกว่า อะไรมาชนทำไมเนี่ย Lord of Voka อะไรอะ
Give me a target.
วอคาอิโน อะไรมึงวะ รู้จักแต่วอคาลอย โอ้ย แก๊งแพงซับเหรอ เหมือนจะมาด้วยกันด้วย
There is no salvation.
เราเสียเปรียบนะฮะ เพราะเขามีการสื่อสารที่ดีกว่าเรา
I am forsaken.
แล้วก็อินเทอร์เน็ตเขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้ <laughs> เป็นที่เน็ตหรือเครื่องผมก็ไม่รู้นะ แต่มันจะยิงเร็ว นั่นไง โอ้ย กด
No turning back.
กูเข้าไป กดบ้าง คนละครึ่งละ โอ้ย น่าจะไม่เหลือแล้วนะ
Bloodshed carries a price.
ลาคลิปไปก่อน
They will know.
ว่า อย่านะ อย่ายิง อ้าว ไปยิงซับแทนซะงั้น หัวเราะเข้าไป ข่าวว่าฝั่งเราโดนเฟิร์ส นั่นไง ซินเจ้า
Cross me.
โหลดเข้ามาก็ช้านะเมื่อกี้ โอ้ยผมจะอยู่ให้มันยิงทำไมเนี่ยยืนจะนิ่งเลยสงสัย มันกระตุกอะ ทำใจฮะ ไม่ไหวนะเฮ้ยไม่โดน กินยาแป๊บ13ตัวเองอะ
Face oblivion.
แม่งเอามานาไหนมาวะเฮ้ยมานาไม่มีแล้วฮะ
I do what I must.
ไม่ตายวะคลิป มินเนี่ยนมินเนี่ยนนะเรียกมินเนี่ยน แบบไหนก็ได้นะฮะ โว้วโว้วโว้วอุ้ย
Beware a man with nothing to lose.
ลาคลิปไปเรื่อยๆฮะรอป่าอย่างเดียว แล้วป่าอยู่ไหนวะ
Give me a target.
เฮ้ย ป่าอยู่ไหนป่าอยู่บ้าน เก็บครับ ฆ่าได้1ตัว เหมือนว่าจะ2นะฮะ อู้ อะไรวะ เสียหมดเลยเนี่ยทั้งแฟตทั้ง บาเรียโอ้เอาใหม่นะฮะ เมื่อกี้ พลาดตรง skill มัน cooldown
Only
แล้วก็ไม่ถอยซะเอง เอาใหม่ฮะเอาใหม่ ตายตัวเดียวเกมไม่แพ้ฮะ ตายหลายๆตัวนี่มีสิทธิ์ เมื่อกี้ sup ก็ช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่แล้วนะฮะผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้สนใจมัน <laughs> เอาฮะค่า AD ฝั่งได้แล้วเราได้ค่านี่ก็ คุ้มมั้งนะ ไม่รู้เหมือนกัน ฟาร์มได้ค่าฟาร์มเป็น
Borrowed time.
ที่ทำเมีย เสียงเบาไปป่ะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน yes ปิงเริ่มนิ่งแล้วฮะ
My purpose is clear.
สงสัยเมื่อกี้ เป็นไรไม่ทราบเหมือนกันสโลว์ไปสองนัดสองนัดขออีกนัดนึงขออีกนัดนึง ง้างแล้วฮะ โดนด้วยอยู่ไหนวะ แฟดเลยทีเดียวฮะแฟดเลยทีเดียว10 วิครับผมกูตายก่อนเนี่ยเอ้ย ไม่ไหวนะฮะคลิปยิงขนาดนี้ ผมควรจะถอยฮะแต่ผมไม่ถอยฮะ
Nothing to lose.
เฉียดหลัง <laughs> ผมไม่แม่นซะเท่าไหร่นะ ตอนนี้น่าจะซ่าไปสักหน่อย
There is no salvation.
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนได้ยินเสียง teleport ใครมา ไม่มีนี่มีแต่อ๋อมีแต่แก๊งแพงที่พก
Give me a target.
teleport อ่ะ โอเค
Bloodshed carries a price.
เปิดประเด็นครับ
Judge, I am.
ไม่โดนด้วยอะไรวะ โอ้ กลัวป่ามาซ้อนแบบ
No forgiveness.
กวนตีนกวนตีนนะฮะไม่ใช่ซ้อนจากด้านบนนะซ้อนมาจากป่าด้านล่างไอ้หญ้าด้านล่างนะ เคยทำกับเขามาหลายครั้งนะ ก็เรื่อยๆชิวๆฮะ ไม่มีอะไรมากช่วงต้นเกม ของอย่างเดียวกับจังหวะล่อแหลม แกงแพงเงี้ย กดไปสักนัดสองนัดไม่เห็นเป็นไรหรอก โอ้โอเริ่มเป็นแล้วฮะ เริ่มเป็นแล้วฮะ ถึงกับอาเคนชิปหลบกันเลยเร็ว แล้วหลบเป็นเส้นตรงเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
I'm on borrowed time.
เอ๊ะจะยิงอะไรมา48 กับ 24 นะฮะตอนนี้ CS ผมเริ่มนำแล้ว ง้างสุดนี่น่าจะตายนะครับแต่ผมโดนสตันแล้วแล้วไงต่อก็ตายสิครับ มันมาซ้อนกัน3ตัว2ตัวมี4ตัวเลนล่างเลนเดียวมาซ้อนกัน2ตัวเลยทีเดียว แต่ก็ฆ่าผมได้แค่คนเดียวแล้วผมก็ลากแกงแพงมาด้วย เอาซี่ ว่ารัดนะฮะชายาพี่ย่องอย่าให้เขาย่องเยอะนะฮะไม่ทันกิน โอเคเราได้ รองเท้าแล้วออกอะไรต่อดี มานาฮะกับเลือดสักขวดพอละ
Bloodshed carries a price.
เราต้องเอาของใหญ่ก่อน ถ้าไม่มีของใหญ่แบบบัตเทอร์สเตอร์อย่างนี้มัน เหมือนจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่า
My
เอสเรียวเขาจะออกไอ้นี้ อะไรนะ
An ally has been slain.
ไอ้ดาบที่ใช้ skill แล้วตีแรงอะเอาละจำชื่อไม่ได้ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงชิน ลืมได้ไงวะ
Fate.
เฮ้ยผมอยากลองง้างดูสักครั้งอะเอ๊ะเอเอ๊ะเอเหมือนจะมีงานเข้าครับ มาตัวยีมาซ้อนครับ ชัดชัดชัดแล้วเราก็ลาดกันตามภาษาเด็กครับ แต่เราจะเปิด แกงแพงตายแน่นอนครับ ผมซ่านะฮะ เอื้อตาย จะซ่าทำไมวะ โอ้ เล่นดีๆเฮ้อะ บ่นตัวเองนะเนี่ย 330 ไปแจกให้ใครครับ ไปแจกให้แก๊งแพงอย่างเดียวเลย กับฟาร์มมันตัวหนึ่ง <laughs> โอ้แย่ละ บอกจะออกของใหญ่ไม่ได้ออกสักที ป่ะป่ะป่ะ เล่นดีๆก็ได้ เล่นแบบสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเหมือนกุลสตรีคนไทย นะฮะ มามามา เอาใหม่ เอาใหม่ Lulu 002 เอ้ย เมื่อกี้เขาตายก่อนหรือเปล่า ฉันก็กลับบ้านก่อน Lulu ตาย ไม่ตายนี่ ไม่ตาย เออ พูดอะไรเนี่ย มามามา ถ้าตานี้แพ้ผมก็ไม่เอาลงนะฮะ ต้องชนะอย่างเดียวฮะ ถึงจะเอาลง มาพูดอย่างนี้เขาก็รู้หมดดิวะเนี่ย เอ้ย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  เดี๋ยวปล่อยไก่ อย่าปล่อยไก่นะ อย่าปล่อยไก่ รอดมาได้2ตัว แปลว่า Lulu เราต้องรอด แล้วเขาเปิดอันตีทำไมครับ เขาเปิดอันตีทำไมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยเบื่อเบื่อฮะ ง้างแล้วปล่อยครับ ไม่โดนเอาแล้วครับ Lulu เก็บได้ไหม ไม่เก็บไม่ได้นะฮะ เสียดาย เลือดกูหายไปครึ่งหลอด โอเค เราต้องไปช่วยซับนะครับ AD ที่ดี คิดง้างครับ สุดระยะ ไม่โดน โอ้ย ผมยอมตายครับ แฟดมาแล้วตายนี่ไม่คุ้มนะฮะ บอกตรง แต่ว่า เราช่วย support ไม่ให้ตายก็ยังโอเคอยู่ support เดินไปไหนเนี่ย จะเดินไปช่วยกลาง โอ้ คนดี ทันอยู่อะ เขาไม่เซียนเหมือนเรานะฮะ ผู้เล่นที่ดีต้องใจเย็นแล้วก็ ประนีประนอม 440 เนี่ย ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันเลย ฆ่าเข้ามา4แล้วแจกเขาไป4เนี่ย โอ้ เดี๋ยวฝั่งอีกฝั่งเกิดนี่ยุ่งนะฮะ ยาสุโอะอีกฝั่งเนี่ย ยาสุโอะเราไม่ค่อยเท่าไหร่ เลยวะ เดี๋ยว ยาสุโอะเราออก อันนี้ Static Sheep Static Sheep นะฮะ สกอร์ทีมไม่ได้วัดกันผลแพ้ชนะนะ เราวัดกันที่ Tower กับ Inhibitor แล้วก็สำคัญสุดคือ Nexus นะฮะ ไม่ถึงแต่ไม่โดนนะฮะ เปิดตายแน่ อ้าว แฟดซะงั้นนะ อย่างนี้มันต้องถอน อย่างนี้มันต้องถอน ถอนไป ไอ้ตายอีกหนึ่ง ไปครับ ไม่รู้ว่า support จะช่วยผมได้มากได้น้อยแค่ไหน แต่ ตายด้วย เยี่ยม คลิปช่วยปะ ไปกลับ skin นี่เท่หลาย เท่มากเท่ไหม เสียดายไม่มีผมนะฮะ ฟิชนี่กลับมาบ้านอย่างเท่เลย อีก50ขายยาได้อีก30รอดีไหม รอดีกว่า นี่ขายยาไป มานา ขวดมานา 2 1 0 เรียบร้อยฮะ เลนล่างยังไม่แตกก็อยู่เลนต่อไป Varus ผมอัพ1นำ3ตามนะฮะ2ไว้ที่เวล4เวลเดียว เอาไว้ขู่มันเฉยๆฮะ มันก็ ถ้าเราไม่อัพเลยมันก็แปลกๆเนาะ แบบยิงไปแล้วเผื่อไม่มันยิงไม่ถึงเงี้ย แล้ว skill ไปมันก็จะแรงขึ้นมาอีก 2% เนี่ย เยอะนะ 2% late game เงี้ย แต่ว่าผมจะรออัพไว้ late ดีกว่า ต้นเกมนี้ต้องการ damage อย่างมาก ซึ่งถ้า3กับ5 1เนี่ย ตัวการเลย damage ของ Varus ตอนนี้เริ่มเข้มขึ้นมา โอ้ เปิดไฟ อุ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน เหมือนงานจะเข้า ตอนนี้นะฮะ อีกนัดหนึ่งไม่รอแล้ว ยิงไปก่อนเลยเหลือ200 Pushing Arrow ผมเป็นคนชอบเล่น ADC นะ ADC ที่แบบชอบอยู่หน้าด้วย ไม่ใช่ ADC อยู่หลังๆนะฮะ ง้างต่อครับ เอา S เลียว เฉียดขี้ข้างไป เกือบครึ่งหลอดนะฮะ โอเค ผมต้องรอ ulti อย่างเดียวเท่านั้นถึงจะสู้เขาได้ แล้วตอนนี้ Lulu ward เช็ค ฟาร์มอีกฝั่งนะ jungle อีกฝั่งเรียบร้อยแล้วฮะ รอ Lulu เสกใครให้กลายเป็นสัตว์อีกคนนึงเฮ้ย mana ไม่พอว่ะ อ้าวอาเกนชิปงี้ก็โดนเลยฮะ เอาโดนเข้าไปแล้ว อีกนัดเดียว นั่นแหละ Lulu ผมสู้นะฮะ ผมสู้ สองตัวเข้าไปในยาก ผมว่าจะโดน ignite เผาตายนะ ไม่ตายด้วย เอานะ Lulu เอาไงต่อลูก Lulu เรียบร้อยครับ เป็น double kill ของ Lulu อ้าว ไม่ขึ้น double ด้วย ช่างหัวมันครับ เราก็เอาป้อมกันไป เพราะว่าฝั่งเรามีสีโอ้ย ถ้ามันปั่นมาแล้วตบผมแล้วเปิด ulti นี่มันรอดนะฮะ ช่างหัวมันครับ มันไม่กล้าหรอก โอเค ได้เวลากลับบ้าน กลับบ้านแล้ว เอ้ย บนยังไม่แตกเก่งครับ เก่ง เจอใคร เจอยาสุโอะ 4-1 เนี่ยนะ หรือว่าผมไม่ได้ดู ยาสุโอะมันหายไปไหนวะ ช่างมันนะ ต่อไปเราต้องออก ทำไมตังกูวืดนิดหรือวืดหน่อยตลอดเลยนะ ออกชิล อะไรสักอย่าง อ่านไงผมอ่านไม่ออก ซิล อ่านงี้แล้วกัน ออกซิล จะได้วิ่งไวขึ้นมาหน่อย โห ยาสุโอะ หิวมาก หิวไหม มึงเอาบูมาไหมเนี่ย ไปฆ่าใครมา ได้บู ฆ่าใครไม่รู้อะเอาเหอะ
There is no salvation.
เราเอาป้อมก่อน แต่เหมือนงานจะเข้าเขานะเหมือนบูจะไม่ใช่ของเขานะตอนนี้ เอาบูคืนมา ไททาเนียกล่าวไว้นะฮะเฮ้ยเอาไก่กูไปแดก KFC มีขายเอื้อ
Lucky them.
เอาดิ
My arrows always find their marks.
กินดิ ง้างรอแล้ว เฮ้ยอะไรลั่นวะ Lulu เดี๋ยวออกเวทเปล่าเนี่ยไม่ได้ออกเลยเนี่ยเวทแห้งฆ่าได้ไงวะ โอ้เมื่อกี้ตกใจเสียงอะไรไม่รู้นะเขาขนาดนั้น ไม่ได้คุยไม่ได้พูดเลยแล้วก็ ถลุงป้อมต่อไปนะ damage เลขสวยมาก1 2 3นี่ก็เด็กประถมนะ แตกไปฮะ
Nothing to lose.
ก็กิน minion ต่อ ไปตอนนี้ใครอยู่ที่ไหนยังไงงง โหแค่ยาสุโอะคน เดียวไปไหนกัน
I do what I must.
วะมังกรกูคงจะเหลือมั้งเนี่ย เอาวอร์ดทิ้งไว้ ยังเหลือให้กันนะเนี่ยผมสงสัยอยู่อย่างนะ เนี่ยมังกรน่ะเกล็ดมันหายไปอันนึงอ่ะ ใครรู้บอกทีนะมันหายไปไหน โอ้ง้างอย่างนี้ไม่ตายหรอกครับไอ้ Lulu เก็บไปกูเกมนี้ Lulu เด่นสุดแล้วฮะ
Bloodshed carries a price.
ADC นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ Lulu ดู support เลยครับ406 ถ้าจะอะไรขนาดนี้ เลนบนเหมือนจะมีปัญหานะฮะ หน้าบาลอนเมื่อกี้ ulti ผมอีกครึ่งนาทีอะมันรอทันไหมน่าจะทันอยู่มั้ง ถ้าผมไม่โดนเก็บก่อนนะไม่เป็นไรเราค่อยๆซุ่มเข้าไปโอเคครับเหมือนว่าฝั่งมันจะแหลมนะฮะตอนนี้ไม่น่าจะรอดนะฮะอุ้ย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 แกงแพงว่ะ กินดีไม่ทันกด ulti หรอกมึงอ่ะ ยาสุโอะต้องแฟดกันเลยทีเดียวครับแต่ระยะนี้ไม่น่ารอดของมาสเตอร์ยีแล้วผมก็ต้องง้างครับ ง้างใส่ เรียบร้อยครับ ไหนบอกต้นเกมบอกไม่แม่นเนี่ยมันเป็นดวงของใครของมันนะว่าจะกะระยะทางยังไงแล้วตอนนี้เอสเรียวเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ผมต้องเอาป้อมให้แตกก่อนครับแล้วก็เปิด ulti ไปล่วงหน้าป้อมยิงผมแล้วก็ง้างไปก่อนแล้วก็ยิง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 ใครไม่รู้ครับยิงไปก่อน โอเคเรียบร้อยฮะ ยิงใครเมื่อกี้ยิงเอสเรียวเนาะ ก็ไล่ไปแล้วฮะอีกตัวเดียวจะ legendary หรือเปล่า ไม่รู้ฮะ น่าจะใช่นะก็ไล่แล้วก็ legend อ้าวบูโอเคเหมือนว่าอีกฝั่งจะ ผมไม่มีมานาด้วยดิ เขามองไม่เห็นเราอะ ถ้าเราไม่ยิงเขานะ เฮ้ยกินดิ กินดิ ผมต่อให้สตันอะมี Lulu สักอย่างอะ ผมว่าผมเกิดเกินไปเปล่า เปล่าหรอก Lulu มันโหด ออกซันไฟ <laughs> Lulu อ้าวอีกฝั่งโหวตแล้วครับเกมนี้จบไปอย่างรวดเร็วฮะวอร์ดโชว์กลับบ้านโชว์เลย วิ่ง5-0นะฮะ จบไปอย่างว่องไวและรวดเร็ว โอเคครับไว้เจอกันนัดหน้านะฮะ Goodbye ครับ